เฮ้ย แซ่บแซ่บ อร่อย ตำอะไรนะเขาเรียก มะเขือเทศให้มันไอ้นี่แหลกๆหน่อย บุบๆหน่อย ดู ดูน้ำ น้ำน่ากินมากๆ แตงครับแตง สับแตงใส่ลงไปเลย แล้วเอาอันนี้ กุ้งใส่ไปก่อนให้กุ้งมัน ให้เข้า ให้น้ำมัน น้ำมันเข้าเนื้อเนาะ ใส่ทุกอย่างเลย จะเต็มครกแล้ว <laughs> มาค่ะมาสับสับแตงกันนะคะ ทักทายกันนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ โอ้ยแตงจะชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ กดไปกดมาเดี๋ยวปิดไมค์อีก ขอยืนขอยืน มีดก็ไม่คม ไม่คมทุกวันเลยมีด จะโดนมือไหมเนี่ย จะหั่นชิ้นเล็กๆมันไม่ยอมเล็กอ่ะ ขอบคุณนะคะทักทายกันก่อนนะคะ <laughs> ขอบคุณน้องเอสนะคะขอบคุณพี่สีบานนะคะขอบคุณคุณกาซ่านะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลฟ์เลยนะคะที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ ลูกหนึ่งนี่ก็เยอะนะเพราะว่าเราก็มีอย่างอื่นด้วยเนาะ มาค่ะมากินด้วยกันนะคะ เสียดายเอาให้หมด เห็นพี่สีบานตำ ตอนกลางคืนนะ โอ้ย น่ากิน เราก็เลยอยากกินบ้างเลย อยากกินไปด้วยเลย ใส่ นี่ด้วยนะคะ อืม อืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว อืม น่ากินมาก นัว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  ขอชิมหน่อยนะคะ อืม อร่อย อืม อร่อยมาก อืม ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว ใส่ขนมจีนลงไปเลย วันนี้เราจะตำไปเลย ใส่ลงไปเลย <laughs> เต็มไม้เต็มมือหมดเลย เนาะใช่ไหมน้องเอส ใช่ไหมคะพี่สี เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย โอ้ย